บ่ไปใส่ได้ยังเนี่ย นั่งเฝ้าแนวกิน
ได้ฮอดเงินนี่
พ่น มีหอดเงินอีหยังก็บ่เฮ็ดนำเขา ดนตรีก็บ่เล่นถ้ามาเอาแต่เงินถ้ามาเอาแต่แนวกินยามของฝากอย่างเดียว อาจารย์เงาะแหลมฉลาด
สมชื่อ
ฟังแต่นามสกุลล้นเนาะ
เกิดมานามสกุลถือกักแหลมฉลาด
โอ้ยอย่ามาเด้อเราขึ้นอยู่เด้อเวลานั้น
เงิน
เวลาช่วงแม่เราขึ้นเล่นอยู่เด้อ
เงินพระเอกอามพุทธิชัยให้ย้อนหลังให้นักดนตรีพะนะจะแม่นดี
เขาก็ดีปานนั้นตัว
ว่าวันเกิดย้อนหลังแต่ว่าหลายมื้อยังเอาเงินมาให้อยู่
วันเกิดข่อยย้อนหลังเจ้าบ่ให้ข่อยติบัดเนี่ย
เอา จนลืมแล้วแม่
<laughs>
จนลืมแล้วแม่
มื้อนี้ละย่องแม่ว่าผู้งามเนี่ยมื้อนี้ อีสร้างเบิดมื้อนี้อาจารย์เงาะย่อง ย่องเดือนเพ็ญว่าผู้งามพะนะ เอาลองเงยหน้ากันน่ะ
เอาสมัครสมือแล้วว่าบ่งามตัวสั่น
เออ
ถ้าสมือว่างามตัวสั่น
<laughs>